Where to?
รายการ Where To ตอนเทยเที่ยวไทยบุกปราสาททาเคชิ
ฉันเลือกดาบ
พี่กอล์ฟคะ พี่กอล์ฟเนี่ยจับได้ดาบสีเหลือง
ใช่ค่ะ
ยังไงคะคู่ต่อสู้พี่คือใครคะ
เป็นคนตัวเล็กค่ะ
เป็นคนตัวเล็ก
เออ ดิฉันประเมินว่าเขาอาจจะมีความคล่องแคล่ว ซึ่งจะทำให้ดิฉันรับมือได้ยากค่ะ
พลังของเธอจะคุ้มครองเธอเอง
มนต์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
ชาลาเฮ้ชาลา
ผิดเพลง
อ้าวเหรอ
เริ่มไปต่อ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ฉันตั้งตัวไม่ทันเลย ฉันไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเลยจริงๆอ่ะฉันพยายามเอาตัวเองอยู่บนตัวพี่เขาเพื่อไม่ให้หล่นลงไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญเลือกดาบ
เธอเห็นคู่ต่อสู้ฉันหรือยัง
ยังไงล่ะเล่าสีดาบแดงของเธอเขาคือใคร
ขนาดตัวของเธออะ
อืม
กองรวมกันสักประมาณยี่สิบคนน่ะก็จะได้เท่ากับคู่ต่อสู้ใช่ไหม
เริ่มไปต่อ
เฮ้ยอย่าดีนะอย่าดีนะ
ผู้ชนะ
สิ่งที่รู้สึกได้นะคะเหงื่อน้องเขาเข้มเข้มอ่ะเป็นเป็นเหงื่อตรงเหงื่อตรงพับนมด้วยอ่ะ
อ่ะเธอปลอบใจตัวเองหน่อยค่ะ
เออ
ดูแลตัวเองนิดนึง
อันนี้ที่อร่อย
แต่ดิฉันได้ข่าวมาว่าคู่ต่อสู้ของดิฉันไม่ธรรมดาเลย
อะไรคะ ถือว่าเป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อและสูสีที่สุดไม่เคยมีคู่ไหนที่สมน้ำสมเนื้อขนาดนี้มาก่อน
เหรอ
พร้อมไหมต่อเริ่มกันเริ่มไปต่อ
โอ๊ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
และตอนนี้ค่ะเราก็ถึงด่านสุดท้ายแล้วนั่นก็คือด่านปราสาททาเคชิ และตอนนี้ค่ะสามเทยของเรานะคะเขาก็ไปเตรียมพร้อมแล้วนะคะที่จะบุกปราสาททาเคชินี่คือหนึ่งเกมสุดท้ายของเราต้องมาดูว่าสามเธอจะทำได้หรือไม่ได้ค่ะ
เราผู้กล้าออนไลน์ทุกท่านท่านพร้อมกันหรือยังไง จงจัดการกับทหารทั้งหมดของทาเคชิถ้าพร้อมแล้วลุย
เมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดีใจอะไรดีใจอะไร
ดีใจที่ได้เจอแพร
อ่ะ
อย่ามาพวกเธอแพ้ ฉันเห็นแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีรางวัลมาปลอบใจอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเธอได้ด้วย
เอาไปให้หายเหนื่อยไป
จ้าขอบคุณมาก
เอาไปให้หายเหนื่อยก่อนให้หายเหนื่อยให้หายเหนื่อยก็เธอเนี่ยแพ้เธอเนี่ยแพ้แต่คนนี้เนี่ยเขาทำได้คนเดียว
ได้ ถือว่าทีมของเราบุกปราสาททาเคชิได้
อ่ะเมื่อกี้ได้เห็นแล้วนะคะการแข่งขันของทั้งสามเธอว่าเป็นยังไงอ่ะสรุปผลใหม่ก็ได้ว่าคือชนะนั่นเอง
ใช่แล้ว
ฝ่าฟันมาทั้งวันจนตัวเขียวขนาดนี้ ถามแต่ละคนดีกว่าเริ่มจากพี่ก๊อฟค่ะพี่ก๊อฟค่ะด่านไหนที่พี่ก๊อฟรู้สึกว่าโหดที่สุดคะ
ค่ะ จริงๆอะโหดสุดตั้งแต่ด่านแรกเลยนะกำแพงกำแพงปีศาจเนี่ยโหดตั้งแต่ด่านแรกแล้วก็โหดทุกๆด่านตั้งแต่ไล่มาเลยเรียกโหดและมันและฮาจริงๆเออ
ค่ะ จริงๆของเธอให้เลือกหนึ่งอันเลือกไม่ได้เพราะมันโหดจริงๆ
โหดจริง
อ่ะให้ฝากดีกว่าสำหรับคนที่เขาดูเมื่อกี้ที่พี่ปอมแปมพี่ก๊อฟจิแล้วก็พี่ก๊อฟเล่นมาเนี่ยอยากฝากอะไรถึงพวกเขาคะ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะอยากจะฝากไว้นะคะว่าคนเราเนี่ยเป็นคนไทยเหมือนกันก็ควรที่จะสามัคคีแล้วก็ปรองดองกันไว้นะคะ
คนละฝากฝากเชิญชวนมาเล่นเกม
ๆอ่า
อ่ะโอเคก็ทาเคชิ Castle เนี่ยนะคะต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตบางด่านนี่เราอาจจะดูแล้วเหมือนกับแบบเฮ้ยยาก
อ๋อ
ก็จะได้รู้ว่าเรานั้นเฮ้ยเป็นคนที่ประเมินสถานการณ์ได้เก่ง ใช่ปะเราจะได้รู้ว่าอ่ะโอ้ใจละเออเราเราเออเราเห็นโอ้แต่ละแสดงว่าต่อไปนี้มีอะไรเราก็จะได้วางแผนถูกว่าเอ้ยเรามีความเชี่ยวชาญด้านการประเมินสถานการณ์
คิดเลยว่ายากเออยากจริงว่ะ โหดมันฮาของจริงอ่ะได้ฟังทั้งสามคนแล้วนะคะใครที่อยากมาง่ายมากค่ะก็ไปซื้อเลยนะคะโออิชิค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ดูถ้าเป็นขวดเนี่ยนะคะก็จะอยู่ใต้ฝาแต่ถ้าเป็นกล่องนี้นะคะก็จะอยู่ภายในกล่องพอได้รหัสมาเสร็จใช่ไหมคะยกโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะกดดอกจันสี่เก้าสี่นะคะแล้วแล้วก็ดอกจันนะคะแล้วก็ตามด้วยรหัสกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกแค่นี้เองนะคะคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นนั่นวิธีแรกวิธีที่สองนี้นะคะเข้าไปเลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โออิชิดริงค์ สแลช ทาเคชิ นะคะวิธีนี้ฟรีสามารถสมัครได้ทั้งสองแบบเลยนะคะและถ้าคุณนะคะสมัครแล้วนะคะได้เป็นผู้กล้าโออิชิคุณสามารถหนีบเพื่อนมาอีกคนหนึ่งได้ด้วยนะคะดังนั้นร่วมสนุกกันค่ะสองวิธีนี้และจะได้มาโหดมันฮาเหมือนกับพวกเขาวันนี้รายการหมดไปแล้วนะคะก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะ โหดมัน
และหนูอะคะ
เตี้ย
อ้าว
สักครั้งในชีวิตต้องมาตะลุยเกมโชว์ระดับโลก อยากเป็นผู้กล้าโออิชิ พิชิต สามสิบห้า ล้าน ส่งรหัสใต้ฝามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โออิชิดริงค์ ดอท คอม ฟรี
Where, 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 where to?